สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนนำโชค Channel เสี้ยหน่อยพาด้วยค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ สิบสี่ แล้วนะคะท่านผู้ชม สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกแปด นะคะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก โอ้คือเหลือหน่อยมื้อแท้ค่ะท่านผู้ชม แห้งใกล้มือแห้งสลายอาจารย์มาบาดนี้ แห้งมีแต่เด็ดเด็ดมาค่ะพี่น้อง อันมื้อนี้ก็เสี้ยหน่อยก็มีมานำเสนอก็เด็ดคือกันเนาะ เพิ่นเจ้าของตัวเลขเพิ่นบอกว่า อย่าไปซื้อหม่องอื่นว่าซั่น ซื้อซี่ตัวนี่ก็ปลดหนี้ได้แล้วพะนะโอ้ เพิ่นก็มั่นใจเพิ่นอีกแล้วอาจารย์นี่ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ปาดเสี้ยหน่อยก็อยากพ้อคือกันนั่นล่ะเลขอหย่างคือสิแม่นคักแท้ เข้ามาแล้วสองงวดติดว่าซั่นค่ะ หางสี่หางเนาะค่ะเข้ามาแล้วสองงวดติด ซื้อจนว่าได้ถือกจนว่าได้ อ่า ซื้อให้ซื้อหน้าซื้อบ้านเนาะค่ะ แค่สองงวดดิเพราะว่าเพิ่นก็ลงทุนหลายคือว่าน่ะเพิ่นลงทุนตัวละ ห้าพันทุกตัวเนาะค่ะ ก็คือเลขมันหน่อยหางเนาะเพิ่นก็ลงทุนได้เนาะค่ะเพิ่น มีทุนแล้วเนาะตอนแรกเพิ่นก็ซื้อแค่นิดๆเนาะค่ะ ซื้อพอได้ฟังตัวละพันละหยังซื่อๆบัดนี้พอมีทุนแล้วมีกระสุนแล้วแม่นบ่ค่ะเพิ่นก็ไปต่อได้เนาะ บัดนี้มาถึงหูเฮาแล้วเด้ค่ะท่านผู้ชม ดังมาฮอดเฮาแล้วบัดนี้ เพิ่นก็อยากแบ่งปันเนาะก็ลองเอาไปซื้อเบิ่งว่าซั่น บ่ต้องไปซื้อหม้องอื่นหม้องไกลดอก เอานี่ละสี่หางนี่โลดว่าซั่นเพิ่นว่าอ้าว จังซั่นกะลองเบิ่งเนาะค่ะตัวเลขของเพิ่นสิมีตัวใด เดี๋ยวถ้ารับชมรับฟังก่อนสิเข้าไปฟังเนาะค่ะก่อนสิเข้าไปเบิ่งตัวเลข ของสี่หางเพิ่นนี่ อย่าลืมขาดไม่ได้ก็คือ กดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์ให้เซียนหน่อยในเด้อค่ะท่านผู้ชม เซียนหน่อยก็คือคนนำโชคนี่ละคนนำโชค Channel นะคะ ผู้ใดบ่ทันได้กด ไลค์กดแชร์แล้วก็บ่กดติดตามแล้วก็บ่ทันได้กดกระดิ่งก็กดไว้ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวมันสิพลาดเด้พลาดกับคลิปเด็ดๆตัวเลขเด็ดๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะ เอามื้อนี้ก็สิบ่เว้าหลายเด้อค่ะ ขี้คร้านเว้าเนาะบอกตัวเลขกันโลดดิ เว้าหลายหลายเพิ่นก็เบื่อกันนายเนาะเพิ่นสิเบื่อหน้ากัน บอกตัวเลขกันโลดว่าซั่นอย่าเว้ายาวหลายเสี้ยนน้อยว่าซั่นโอ้โหเสี้ยนน้อยว่าขอเว้าจักแปดนาทีเนาะค่ะขอเว้าจักแปดนาทีแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ เอา บาทนี้ คันกดไลค์กดแชร์แล้วเฮาก็สิเข้าไปเบิ่งตัวเลขกันเนาะค่ะ เลขชุดนี้คือ เป็นเลขลับสั่งตรงเด้อค่ะ เลขลับสั่งตรงมาจาก ไสกับบ่ฮู้เนาะ พุละทั้งในพุละเนาะค่ะเพิ่นเป็นความลับเนาะอาจารย์เพิ่นก็บ่ว่าเลขลับดอก เลขลับสั่งตรงค่ะ ให้ว่าสี่หางปลดหนี้ก็ว่าได้เนาะค่ะสี่หางนี้ปลดหนี้ได้นะคะผู้ใดมีหนี้มีสินเนาะ ก็จะเฝ้าเอาหลายหลายว่าเพราะว่ามันมาพึ่งมาหอดเฮาแค่งวดเดียวก็เอาพ่อได้มีทุนซะก่อนเนาะ งวดหน้าเฮาจังค่อยว่ากันใหม่เนาะคันเพิ่นให้เฮาคันเพิ่นบ่ให้เฮาก็บ่ได้คือว่านั่นล่ะอันนี้เพิ่นว่า อย่าไปซื้อ ที่อื่นว่าซั่น ให้เอาแค่สี่หางนี้เท่านั้นปลดหนี้ได้ว่าซั่นค่ะ เพิ่นมั่นใจค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ เห็นเห็นมาแล้วเนาะเพิ่นได้มาแล้วว่าซั่นต่อไปเพิ่นก็เลยกล้าเอามาฝาก เอฟ ซี ค่ะ เอาเข้าไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะ บอกแต่เบิ่งตัวเลขตัวเลขบ่เอาให้เบิ่งจักเทื่อเพิ่นว่า บางคนก็ได้ อะ ให้เบิ่งอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชม เอา มื้อนี้ก็ฝนตกตกค่ะท่านผู้ชมอัดคลิปก็บ่ได้ ย่านฟ้าย่านฝนปีนี้มันแห้งๆเนาะ ก็เลยรอจนว่า ฝนเศร้าพุ่นละรอจังหวะอยู่ มันนี่ฝนก็ซาลงแล้ว ฝนเริ่มซาเสี้ยหน่อยก็เลยเอามา เว้าลงคลิปให้ เอฟ ซี ฟังเนาะ ค่ะงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปดค่ะ เลขลับสั่งตรงเนาะค่ะเลขลับสั่งตรงจักสิตรงมาจากไสละ จักสิตรงมาจากกองสลากหรือสิตรงมาจาก ประเทศใดก็บ่ฮู้เนาะเพิ่นก็มีดีของเพิ่นล่ะเพิ่นจังค่อยว่าเนาะ เพิ่นมีดีของเพิ่นแน่นอนเลขอันนี้มีที่มาแท้ มีที่มาแน่นอนนะคะ ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี่มีสี่หางค่ะ สี่หางเท่านั้น ลงทุนได้ว่าสันเด้ พันคูณพัน เริ่มจาก อ่าผู้ใดอยากใส่หนี้เนาะลองลงทุนเบิงพันคูณพันเนาะค่ะชุดนี้ก็คือไปบนล่างนะคะ ไปบนล่างเด้อ ตัวแรกก็คือห้าสี่ ตัวที่สองเก้าห้า ตัวที่สามแปดหกค่ะ ตัวที่สี่หกเก้าค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ เอฟ ซี ว่า มักตัวใดค่ะมักตัวใดเพิ่นบ่เน้นเนาะค่ะเพิ่นบ่เน้นให้อันนี้ก็แล้วแต่มักหือ เอาเบิดสุโตกะบ่ว่ากันเพราะว่ามันก็มีแค่สี่หางหนึ่งเนาะ มีแค่สี่หาง สี่หางปลดหนี้นะคะ ค่ะก็อย่าลืมไปกลับนำแหน่เด้อค่ะอันนี้อย่าลืมแท้ๆไปกลับด้วยเพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่า อ่า เลขนี่มันกะคือว่าหลันไปได้สุทางเนาะค่ะ ไปได้ทุกทางอาจจะเป็นตัวกลับก็ได้ ตรงก็ได้ นี่ล่ะ เสี้ยน้อยก็เลยว่าอย่าลืมไปกลับนำเด้อไว้จักน้อยๆแน่ ตัวตรงเฮาก็จังค่อยจัดเต็ม ตัวกลับก็เอาเพื่อไว้นิดๆน้อยๆไว้ พอได้กันทุนหาเทียมันลอยเนาะ ของมันบ่แน่บ่นอนแม่นบ่ค่ะท่านผู้ชม ของมันไม่แน่ไม่นอนเอาก็ลองไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะ มันสิแม่นอีหลีบ่แม่นความเพิ่นว่าอยู่บ่ซั่นนี่ มันก็คือมั่นใจคักมันมั่นใจแน่แท้ เลขลับสั่งตรงนี่ มันสิเป็นจังใด ลองเบิ่งงวดนี้ คันถูกงวดนี้งวดหน้าก็อาจจะ เพิ่นสิให้หรือบ่ให้ก็บ่ฮู้เนาะค่ะ เพราะว่านี่เป็นงวดที่สามเนาะ งวดสองงวดแรกเพิ่นรวยแล้ว งวดที่สามฮอดเฮาจักสิรวยหรือสิทุกข์ อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะ อาจจะเพี้ยนก็ได้เพราะว่าดวงคนมันบ่มีพร้อมกันเนาะ พอได้ยินเสียงอ่าพอได้ยินพอได้มาฮอดโอ้ยเว้าผิดเว้าถูกเนาะ พอได้มาฮอดหูเฮามันสิแป๊บไปโลดเดะแต่เก่ามันเป็นซั่น คันดังมาแต่ไสก็ได้ นี่ล่ะมันเป็นดวงของเฮาดวงของเฮามันบ่ได้นำเขาก็เป็นได้เนาะ ค่ะ แคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ มื้อนี้เสี่ยน้อยบอกว่าบ่ขอเว้าหลายขอพูดแค่แปดนาทีใกล้แล้วค่ะใกล้สิฮอดแปดนาทีแล้ว อดสาเบิ่งอดสาชมไปนำกันแคปหน้าจอไว้ แล้วก็ ต่อไปนะ อาจจะเป็นคลิป ก็มีดีๆคือเก่าล่ะค่ะมีมาเรื่อยๆล่ะเพราะว่ามันใกล้มื้อเลขออกแล้วเนาะแต่ว่าเลขสายลับนี่เพิ่นมั่นใจแฮงเนาะ มั่นใจแฮงสะเลขลับสั่งตรงนี่ แต่ว่าเส้นหน่อยก็มีมักอยู่ดอกอยู่ในชุดนี้ก็ได้เนาะมีตัวหนึ่งอยู่มีคู่หนึ่งอยู่ เป็นตาอัดอยู่ดอกอัดหนักๆไว้ ผู้ใดมักตัวใดก็เอาตัวนั้นเด้อค่ะลองเบิ่งเอาไปเสี่ยงเบิ่งในเด้อมื้อแลงนี่ผู้ใดได้ไปเบิ่งคลิปแล้วเห็นตัวเลขแล้วก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งแหน่ คันมันฝันจังใดก็ เกียงกลางมาบอกเซียนน้อยแหน่เด้อค่ะสิได้อัดตามเนาะ เซียนน้อยเป็นคนที่เสี่ยงเลขบ่เข้าแหมค่ะเอาไปเสี่ยงก็บ่ฝันเป็นซั่นถูกบ่ถูกก็บ่ฝัน ถูกว่าซั่นก็บ่ฝัน บ่ถูกก็บ่ฝันเป็นซั่น มันเป็นที่อันนี้ของคนเฮาบ่คือกันเนาะบางคนเขาเจ้าเสี่ยงนี่มันสิถูกบ่ถูกเพิ่นสิรู้เลย แต่เซียนน้อยนี่ คือเก่าแหมค่ะปกติถูกบ่ถูกก็บ่ฝันเนาะ เอาคันผู้ใดฝันดีก็เกียงกลางมาหาเซียนน้อยแหน่เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะบัดนี้เซียนน้อยสิเอาลงจาก อันหน้าจอเด้อบาดนี้เอา เอาลงจากหน้าจอ เป็นจังไดค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขเห็นกันไปแล้วเนาะ มักบ่ เสี้ยหน่อยก็มักอยู่ดิมักตัวหนึ่งอยู่บ่บอกดอกบ่บอกใครดอกยันบ่ถือ อยู่ในหันละอยู่ในชุดสี่ตัวหันละ อยู่ในชุดสี่ตัว เลขตัวนี้ออก ออกง่ายอยู่ดอกบอกยากคือตัวหาสี่ดอกห้าสี่นี่เป็นเลขที่ออกยากยากแต่ว่าปีหนึ่งก็มาอยู่ดิ มาเทียหนึ่งอยู่แต่ละปีนี่มันออกยากโพด ค่ะปีนี้ยังไม่ทันได้ออกจักเทีย เลขหาสี่สี่หานี่ ค่ะเอาตัวฟันของเพิ่นก็สิมีอยู่ดอก เพิ่นหันบ่บอกเฮา ตัวเจาะตัวฟันแต่ว่าเพิ่นว่าเอาให้เบิดทุกตัวโลดว่าซั่น หาเทียมัน เอ่อไปออกตัวกันว่าซั่นเพิ่นว่า เอาสำหรับคลิปนี้เสียหน่อยก็ขอตัวตัวตัวเลขก็เห็นกันแล้วชัดเจนแล้วเลข สั่ง เลขลับสั่งสั่งตรงนะคะสั่งตรงจากไสก็ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้เสียหน่อยก็ขอตัวค่ะสวัสดีค่ะ